สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาแนะนำ combo Impact Dex combo ที่ใช้ก็จะมีเบสโคบอลดากูนนะครับ แล้วก็ลัชเชต460 แล้วก็บิดไซโคนนะครับ combo นี้ผมไปแข่งได้ที่ 2 มาเมื่อวานเลยนะครับ เดี๋ยวขึ้นภาพฟึบโอเค แล้วก็ประกอบครับ สีก็จะสวยมากเลย เดี๋ยวเราไปทดลองเลยนะครับ เห็นยังไงกับ Impact Deck สามารถคอมเมนต์และติชมได้เลยนะครับ สามารถเอาไปปรับใช้ตามความต้องการของทุกคนได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ